โดนครับ ช่อนหรือชะโด ช่อนหรือชะโดครับ หมดครับ ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็มาเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับนาเคนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาหาตกปลาช่อนณที่อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ ก็มาเช็คระดับน้ำดูนะครับ ก็สภาพน้ำยังคงเยอะเหมือนกันครับผม กับการเดิน หาเลาะดูก็คงจะยากหน่อยนะครับ กับสภาพน้ำที่ยังคงเยอะขึ้น คงจะเดินตีจุดเข้าจุดลำบากนะครับ แต่ยังไงก็จะพยายามมาหาผลงานให้ได้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะคงใช้เป็น กบยางแจ็คโซเช่นเคยครับ4เซน หรือมินิ3เซนนะครับยังไงก็มาติดตามรับชมครับผมว่าจะมีผลงานมากน้อยเพียงใดครับผม ส่วนอุปกรณ์วันนี้ก็ยังคงใช้เป็น สำหรับรอกก็ยังเป็น รอกชิมาโน่นะครับคูราโด DC 200 XG นะครับ ก็ประกบมากับคันของ Air Gear Top Snake Head Mix นะครับผม <coughs> ไปลุยกันครับผมว่าจะมีผลงานมากน้อยเพียงใดครับ ไม่โดนครับ ชะโดครับผม โอ้โห จังหวะไม่ได้กดถ่ายครับ ถ้าเปิดกล้องเลยกัดครับ ไม่รู้ว่าช่อนหรือชะโดครับ ติดหญ้าอยู่ครับผม อะไรเนี่ย มีตัวได้ไงเนี่ย ปลาช่อนหรือปลาชะโดครับ กดครับ ปลาช่อนครับผม ชะโดครับ ไม่ใช่ปลาช่อนครับ ดีใจหมดนึกว่าปลาช่อนครับ ที่แท้ก็เป็นชะโด ไซส์ก็ราวๆสักโลได้ครับ กัดแน่นครับตัวนี้ ขึ้นฝั่งก่อนครับผม สักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวดูไซส์ปลาครับ นี่ครับมาดูไซส์ปลากันครับผม ชะโด รุ่นๆครับก็ราวๆสักโลได้ครับตัวนี้ ก็ไม่ได้เปิดกล้องคิดว่าไม่มีตัวครับก็ตีสุ่มๆไปเฉยๆครับ กัดเฉยครับ นี่ครับผม กัดกบยางแจ็คโซครับผม4 เซนครับสีเหลืองครับ ชะโดก็ยังชอบนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ชะโด ตัวสวยครับ สุดยอดครับผม เดี๋ยวก็จะปล่อยนะครับชะโดตัวนี้ครับผมไม่ใช่เป้าหมายครับ ปล่อยนะครับ สุดยอดครับผม น่าโดน ตีตื้อดูครับผม โดนครับผม ช่อนหรือชะโด เอ้ย โอ้นั่น มีไซส์ครับผม ปลาช่อนครับผม ดูไซส์ปลาครับผม สักครู่นึงครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูไซส์ปลากันครับผมนี่ครับ ตัวสวยเลยครับผม น่าจะ โลได้ผมว่านะครับ นี่ครับผมกับเหยื่อที่ใช้ก็นี่ครับผมกบยางแจ็คโซครับผม เต็มปากเต็มคำลงคอไปเลยครับ ช่อนอ่างประแสครับ ฝากไปด้วยนะครับผมกับกบยางแจ็คโซมีตัวโดนแน่นอนครับผม โอ้ยตัวเล็กครับ ช่อน ตัวกระจ้อยครับผม นี่ครับผมก็ยังกัดเต็มปากเต็มคำเลยครับผมกับกบยางแจ็คโซ4 เซนครับ สงสัยจะหิวจัดครับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวก็ปล่อยครับตัวนี้ครับผม สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซ ปล่อยครับ ไป สุดยอดครับผม